สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กะหลงรีสอร์ทจ้า ตอนนี้อยู่ที่ไร่กะหลงรีสอร์ทจ้า เลี้ยงวัวเหมือนเดิมค่ะบ่ได้ไปไสเพื่อนจ้าเลี้ยงวัว วาสนาหน่อยกอยใจนางฟ้าพาแซ่บ เลี้ยงวัวค่ะ เลี้ยงวัวเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บเด้อ ไปไหนกันไปไหนกัน เบิ่งมันไป มันยางเลาะไปใส่งัวมันนี่ เบิ่งมันยางเลาะเดี๋ยว ยางเลาะ ไปไหนกันน่ะ เอา นางแดง พากันไปใส่เอา เอา เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เอา อีน้อยสิไปใส่ สิไปใส่เธอ เอาเอียนี่จะไปไหนอ่ะ ฮะ แค่ยางบึมบึมสิไปใส่กันสัว เอา เพื่อนจ้าบางเดือนสิไปใส่ อันนี้ก็คือประมาณว่า หัวหน้าใหญ่เพื่อนๆจ้าตัวนี้เด้องัวแม่นี่เด้องัวแม่แดง คันงัวแม่แดงไม่ใส่งัวประมาณหาโตสิแลนนำเพราะว่าอันนี้คือหัวหน้าเพิ่นหัวหน้าใหญ่เพิ่นหัวหน้าครอบครัวนะ โอเคไหม อ้าว นิสัยเหงา ม้วนไปอีกแล้ว สับ ย่างเราอ่อมเสื้อเหนียว ไป อันนี้เป็นยาอะไร เขากัดหล่อมเรียบร้อยแล้วเพื่อนจ้ะ เอาแล้วมันที่ไหนแม่ที่ไหนอ่ะ เพื่อนจ้า นั่งบึมบึมผู้เดียว สิไปผู้เดียวไปที่นี่มูมานำเดี๋ยว ย่างกลับล่ะ หิวน้ำกินน้ำ อ๋อเพิ่นย่างหาน้ำกินเพื่อนจ้ามันหิวน้ำแห้งหลาย โอเค หาน้ำกินหิวน้ำ งัวหิวน้ำเนี่ย เลี้ยงงัวเพื่อนจ้า ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวเด้อ มันมีลมมีหยังสินะ ก็สิแบบชิลๆ หน่อยนะ เดี๋ยวจะหน่อยเห็นฮ้อนก็สิแบบว่า ก็สิเมือกๆ จะหน่อย เอากินแล้ว เดี๋ยวไปใส่ที่นี่ เอาไปใส่ เอา เอา ให้แล่นนำบึ้มๆ โอ้ ตรงนี้แหละ กินหญ้าตรงนี้แหละ จะเดินไปไหนเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว เออ หญ้าบักหลายหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยว เพื่อนจ้า เดี๋ยวผูกข้าวนี้กันเด้อ ผูกว่าไม่แดงเหมือนกัน เพื่อนๆ จ้า ผูกนางแดงไว้นี่ก่อน ผูกนางไว้นี่ก่อน ดูสมุนทั้งหลาย ทำไมเป่งมันอยู่นี่ มันบ่กล้าไปไสเพื่อนๆ จ้า แม่เป่งมันอยู่นี่ หัวหน้าใหญ่อยู่นี่ ไม่ไปไหนหรอก มันสิไปไสกัน สิไปเคี่ยนงัวกัน มันไปเคี่ยนไปปล่อยงัวกัน มันสิย่างไปไสกัน นี่สมมุติไปแบบปล่อยเชือกมันเด้อ ไม่รู้นี่ไปปล่อยเชือกนี่คืออะไร เอา เมื่อไรจะดังจะปังกับเขา เพื่อนๆจ้ากิจกรรมบ่มีหยังมากมายเพื่อน ผู้สาวเลี้ยงงัว เพิ่นว่าเอาหยังให้งัวกินมันจั่งสิอ้วน ไม่มีอะไรสูตรของคุณแม่สอก็มีหญ้า อยู่นาแล้วก็เฟืองธรรมดาเนี่ยจ้าแล้วก็ส่วนมากสิแม่มันสิกินแบบว่า กินห้ำ ห้ำคือรำเด้อ ให้กินรำเทื่อกระมังหน่อย ม่วนมากินรำ กินแล้วมันจะอ้วน กินแล้วมันจะอ้วนโอ๊ยอะไรเล่นขาฉันอุ้ยแมง ตกใจไปเลย หัวหน้าไม่โปรมาพุ่นละ เดี๋ยวเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นอยู่บ่ แม่น้องแฝด แม่น้องแฝดผู้พี่เขาจะเป็นแบบหัวหน้าใหญ่ ไปใส่ลูกน้องกับสิย่างน้ำกล ประมาณนั้นเด้อ ที่เราก็ยืนรอแถวนี้แหละ อัน ขวางทางไว้ตรงนี้เพราะว่านี่มันเป็นทางออกเด้อเดี๋ยวไปสิกินหมกโม่เพิ่นบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ไม่ได้การไม่ได้การไม่ได้การ เดี๋ยวไปกินหมกโม่งานสิเข้า เดี๋ยวนางจะเข้า เราต้องขวางทางนางอยู่ตรงนี้ สวับ ยางรอนี่ก่อน พี่สายพี่ ดักหน้านางก่อน เราต้องเริ่มต้นตรงนี้แล้ว มันเห็นหญ้าที่เขียวมันสิไปกินเพื่อนๆเห็นปะ กินหญ้าตรงนี้เราไม่ให้มันไป มันจะเบรกโอ้ยขี่ม้า ไปใส่ ไป ไปใส่ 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 เหรอ โอ้ยนี่ สลอยเดี๋ยวเหอะ ว่านี่นะ ปล่อยให้นางกินหญ้าไปก่อน เพื่อนจ๋า ให้นางกินหญ้าไปก่อน นี่เป็นงัวแม่ แล้วก็นั่งเฝ้าตรงนี้เด้อ ไม่เฝ้าไม่ได้ เดี๋ยวมันจะไปกินแตงโมเขา เพราะว่ามันล้อมรั้วก็จริงอยู่ ล้อมรั้วกะแม่นอยู่ แต่ว่าวัวสายโดดกับสายดีดมันไม่ธรรมดา หนามบักจับสองเส้นส่ำนี้เฮ็ดหยังนางบ่ได้เด้อ หนามบักจับน้อยๆ เด้อ สิให้เพื่อนๆ เบิ่งเด้อ เนี่ย เห็นไหม หนามบักจับส่ำนี่ เตี้ยๆ จังซี่ กระโดดข้ามเสย ไม่ได้ เราต้องเฝ้ามัน ต้องเฝ้าพวกนางไว้ เดี๋ยวก็จะเข้าคอกแล้ว เดี๋ยวก็ได้เวลาเข้าคอกแล้ว พ่อใหญ่มาแล้ว พ่อใหญ่ไปซื้ออาหารไก่ นี่นะ มาเพื่อนๆ จ๋า เพื่อนจ๋า พาวัวเข้าคอกได้แล้วจ้า หมดเวลาแล้ว ไปเข้าคอกไป ไป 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 คอก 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 4 โมงแล้ว ไป โอ้ย จะมันแสบ ไปเข้าคอก เข้าคอก แฝด แฝด น้องแฝดเข้าคอกเลย เร็ว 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 น้องแฝดเข้าคอก คอก คอก โอ้ย แสบคัก กินเฟืองดีขนาดเลย เนี่ย กินเฟืองไหม ซูมนางกับนางกินเฟืองเด้อ เดี๋ยว น้องแฝด มันกินเฟืองอย่างแสบ โอ้ย กินเฟือง เข้าคอก เข้าคอกเลย โอเค หนึ่งตัวเข้าแล้ว อีน้อย จัดการวัวกันเด้อ เดี๋ยวไปเอาเฟืองให้วัวก่อนนะจ๊ะ แป๊บนึง โอเค เพื่อนๆ จ๋า เนื่องจากภารกิจที่ช่วยเราเอาเฟืองให้วัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราปิดประตูอังไลกันเลยจ้า เพื่อนๆ จ๋า ภารกิจที่ช่วยวันนี้เราเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค เพื่อนๆ จ๋า ถ้าเพื่อนๆ นะคะเข้ามา ถ้าเพื่อนๆ นะคะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Nangfaphasaeb ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะคะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนจ้า เพื่อนๆ จ้า ฮ้อนๆ แฮง โอ๊ย ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ จ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า